สวัสดีค่ะออร่าทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทั่วไปของชาวราศีมิถุนนะคะ ประจำเดือนตุลาคม ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มิถุนายนถึง 15 กรกฎาคม เป็นธาตุลม เจ้าชะตาตัวตนนะคะ เป็นเด็กหนุ่มถือดาบ ผู้ชายคนนี้อาจจะมีอายุที่มากแล้ว แต่ว่าด้วยอารมณ์ของเขาอาจจะแบบว่ารุนแรง ไม่สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ได้ จะตัดสินใจแบบฉับเร็วฉับพลันอะไรประมาณนี้นะคะ คนคนนี้จะเป็นคนที่ตัดสินใจค่อนข้างเร็ว ไม่ค่อยจะคิดหน้าคิดหลังอะไร ชาวราศีมิถุนในเดือนของตุลาคมเนี่ยนะคะ ออร่าก็จะต้องบอกคุณนิดนึงว่าในช่วงของเดือนที่ออร่าออกคลิปเนี่ยให้ระวังเรื่องอารมณ์หน่อย การตัดสินใจใด ๆ ก็ตาม ถ้าไม่มีเหตุผลใดประกอบที่เป็นเหตุผลที่ถูกต้องแล้ว อย่าได้ตัดสินใจไปนะคะ นั่นมันหมายถึงชีวิตการดำรงอยู่ของคุณในอนาคตผลของการกระทำนะคะ จากวันนี้มันจะส่งถึงในวันข้างหน้า เจ้าชะตาเนี่ยเป็นการตัดสินใจ แล้วเขาก็เตือนมาด้วยว่าอย่าวู่วามนะ ทำอะไรต้องคิดให้รอบคอบ ไม่ว่าคุณจะมีอายุ 40 50 แต่การตัดสินใจของคุณเนี่ยมันยังมีจุดโหว่อยู่ มันยังมีจุดบกพร่องอยู่นะคะ ก็ขอให้คุณเนี่ยพิจารณาให้ดีๆ ว่าคุณจะตัดสินใจอะไรลงไปเนี่ยนั่นคือผลกระทบที่คุณจะต้องได้รับในอนาคตนะคะ ต่อไปนะคะ สิ่งแวดล้อมที่เข้ามากระทบเนี่ยเขาได้ราชินีถ้วย ผู้หญิงคนนี้จะมีวาทกรรมดีๆ ช่างเจรจา แล้วก็ต้องเป็นผู้หญิงที่ดูดีดูดีหัวจะรดเท้าเลยนะคะ แล้วเป็นคนที่ไม่ยอมใครหน้าตัวเองจะเชิดตลอด ศักดิ์ศรีของเขาสำคัญมากๆ ผู้หญิงคนนี้เข้ามากระทบกับคุณอย่างจัง ที่เจรจาดี และเป็นคนที่มีน้ำคำที่ไพเราะ ก็ไม่ได้กลัวคุณนะคะ คุณมองนะคะ ลองเลย เห็นไหมคะ คุณตั้งท่าจะฟันเขายังไม่สนใจคุณเลยเห็นไหมคะ เขาไม่ได้สนใจเลยว่าคุณจะฟันหรือคุณจะไม่ฟัน คือเขากับคุณมันต่างกันนะคะ ด้วยการใช้ปัญญาการใช้วาทกรรมกับการใช้กำลังมันต่างกันนะคะ บอกแล้วไงคะว่าเวลาเราจะคิดทำอะไรสักอย่างเนี่ยหาเหตุแล้วก็ผลก่อน และผลกระทบเนี่ยต้องหาให้เจอก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปตัดสินใจอะไรแล้วไม่ยอมรับกับผลกระทบนั้นไม่ได้นะคะต่อให้คุณจะมีแบ็คที่ดีหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันอยู่เบื้องหลังของคุณแล้วมันดีทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเปิดเผยหมดนะคะ เราบอกไว้ก่อนต่อไปนะคะ สิ่งที่คาดหวังอยู่ในใจ เขาได้9ดาบ ตอนนี้ณเวลาเนี้ยคนคนนี้จะต้องคิดมากและกลุ้มมากมากเลย เพราะว่าโดนโกหกโดนหลอกลวง แล้วก็การที่มันไม่ซื่อสัตย์ต่อกันน่ะที่เคยเป็นมิตรกันมาก่อน แต่วันนี้มันเป็นศัตรูกันไปละ มันเป็นอะไรที่มันหลอกลวงเราไม่ซื่อตรงกับเรา แล้วมันก็ทำให้เราเนี่ยคิดมากนอนไม่หลับกังวลกระวายณเวลาเนี้ยคนคนนี้กำลังหาทางออกให้กับชีวิตตัวเอง ซึ่งหน้าตาอาจจะดูยิ้มแย้มแจ่มใสอาจจะดูเหมือนไม่ทุกข์ไม่อะไรแต่บอกไว้ก่อนนะคะคุณเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยมี32ประการต่อให้ทุกข์แค่ไหนใน32ประการนั้นมันจะออกมาค่ะต่อให้เรายิ้มจนแววตาสีหน้าความกังวลเนี่ยมันจะมีคนมองเราออกเสมอๆว่าเฮ้ยนะวันเนี้ยเราไม่มีความสุขกับชีวิตไม่ต้องไปกังวลทุกข์ก็คือทุกข์ทุกข์ของเราเราแก้ไขที่ตัวเราเมื่อเราแก้ไขเสร็จเราลองมาดูว่าเราไม่ได้ไปทำอะไรให้มันกระทบกระเทือนต่อผู้อื่นถูกไหมคะเราก็จะใช้ชีวิตของเราตามปกติแต่ถ้าเรา ไปทำให้คนอื่นเขากระทบหรือว่ามีผล จากการกระทำของเราเนี่ยเราก็ต้องพิจารณาตัวเราเองนะคะต่อไปนะคะอดีตที่ผ่านมานานเขาเป็นราชาไม้คนคนนี้จะต้องเจริญรุ่งเรืองและมีฐานะที่มั่นคงเคยมีอำนาจมาก่อนเมื่อ10กว่าปีมาแล้วคนคนนี้จะต้องมีอำนาจคนที่มั่นคงและเป็นคนที่อารมณ์ร้อนแต่มีฐานะดีมาดเขาอาจจะดูนิ่งๆแต่จริงๆเขาร้อนรนเพราะว่าด้วยอะไรคะด้วยฐานะแล้วก็เสื้อผ้าที่ใส่มันก็เหมือนกับอีโก้อะนะคะเหมือนกับความเป็นใหญ่อะเหมือนฉันจะต้องเจ๋งที่สุดอะไรฉันจะต้องดีที่สุดฉันจะต้องเลิศที่สุดเพราะทำอย่างนี้มีแต่คนเกรงใจมีแต่คนกลัวมันราชาไม้เท้าอะเนาะแต่เป็นผู้นำในเรื่องของการแตกยอดแต่ให้ออร่าบอกว่าแล้วมันแตกยอดดีไหมออร่าเมื่ออดีตออร่าไม่สามารถจะไปรื้ออดีตเขามาได้นะคะเพราะว่า เดี๋ยวมันจะละลาบละล้วงชีวิตเขาเกินไปเอาแค่คร่าวๆนะคะ10 กว่าปีมาแล้วคนคนนี้มีฐานะที่มั่นคงและมีบารมีและอำนาจราชาไม้เท้ามียศถาบรรดาศักดิ์ต่อไปนะคะอดีตที่เพิ่งผ่านมาไม่นานเนี่ยเขาได้ราชาถือดาบคนคนนี้มีพลังอำนาจที่ชัดเจนแล้วก็ใช้เหตุผลอยู่เหนืออารมณ์และมีความเด็ดขาดคุณอาจจะเคยได้โดนตัดสินมาก่อนก็ได้จากผู้ที่มีเหตุและก็มีผลตัดสินอย่างฉับพลันนะคะตัวของ ราชาดาบเนี่ยเป็นผู้พิพากษาได้นะคะผู้ที่มียศถาบรรดาศักดิ์ได้และเป็นผู้ที่ตัดสินได้เป็นผู้ที่วางเหตุและผลอย่างแม่นยำนะคะคนคนนี้เมื่อ3เดือนถึง1ปีจะต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนโดยการโดนตัดสินแบบเด็ดขาดหรือไม่ก็โดนปล่อยตัวหรือไม่ก็มีการใช้เหตุใช้ผลที่มันเอื้อกับเขาอะแต่ถามว่าออร่ามันไม่มีตาชั่งเลยนะคือความเด็ดขาดนะมันก็จะมีเรื่องของกฎหมายเรื่องของอารมณ์ได้หมดสามารถจะตัดสินได้เลยว่าอันเนี้ยถูกอันเนี้ยผิดอันเนี้ยไม่ใช่อะไรประมาณเนี้ยเพราะฉะนั้นเขาจะต้องเจอเหตุการณ์แบบเนี้ยมา3เดือนถึง1ปีมาแล้วนะคะอันนี้มันคืออดีตที่เพิ่งผ่านมาไม่นานนะคะต่อไปนะคะ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะคะเราต้องบอกก่อนนะคะว่าได้ The Fool เลยนะปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจากพันธนาการต่างๆที่มันติดเราที่มันไม่ถูกไม่ควรคุณต้องก้าวมันออกไปผ่านมันไปให้ได้นะคะอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ถูกไม่ต้องอ่ะทำให้มันถูกนะทำให้มันถูกซะนะคะเพราะว่าอิสรภาพเนี่ย มันกำลังมาหาเราอะเราจะใช้ชีวิตของเราอย่างที่เราไม่ต้องไปสนใจอะไรเลยอะเราปล่อยชีวิตสบายๆ The Fool นะคะจะไปไหนก็ไปได้ทำอะไรเราก็ทำได้เพราะอะไรคะเราไม่ได้มีพันธนาการกับใครแล้วไงเราไม่ต้องไปรับคำสั่งใครไม่ต้องไปฟังใครอ่ะมันจะสว่างขึ้นนะคุณจะใช้ชีวิตของคุณได้ตามสบายเลยในตัวนี้มา confirm อีกคุณจะไปเที่ยวไหนคุณจะไปทำอะไรคุณทำตามอำเภอใจคุณได้เลยต่อไปนะคะปัญหาที่อยากจะแก้ไขเขาได้3ไม้เท้าอยากแก้ไขคนที่เป็นการค้าร่วมหรือไม่ก็การค้าพาณิชย์หรือก็คนที่ได้รับความร่วมมืออย่างดีเนี่ยอยากจะแก้ไขมันจริงๆเนี่ยเห็นไหมฮะว่าติติติงติงคุณนิดนึงว่าให้คุณวางซึ่งเราบอกเลยนะถ้าผู้นำที่ดีอยู่แล้วเราไม่จำเป็นต้องแก้ไขเราแก้ไขที่ตัวเราเองว่าเราเนี่ยบกพร่องสิ่งใดอย่างนี้แหละเรียกว่าดีถ้าอย่างของคุณเรียกแบบไหนดีคุณก็เอาออกมาสิคะคนที่ดีๆของคุณคุณก็ออกมาเลยถ้าระดับนี้ไม่ดีจะบอกว่าไงครับทำกิจการต่างๆสำเร็จเขาก็ต้องหยุดรออย่ารีบอย่าเร่งไม่ได้ตัวสามไม้เท้ามาเนี่ยผู้นำตรงเนี้ยจะต้องใจเย็นๆต้องใจเย็นมากๆเลยนะคะสำเร็จเราต้องหยุดต้องรอจังหวะและรอโอกาสเขาจะรู้ของเขาเองอะนะคะว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะไปได้เมื่อไหร่จะหยุดเมื่อไหร่จะเดินทางเมื่อไหร่จะจัดการตรงนั้นตรงนี้เขาจะจัดการของเขาเองคุณไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปแก้ไขเขาเพราะอะไรรู้ไหมคะที่เราบอกเนี่ยก็เพราะว่าแนวทางแก้ไขเนี่ยเขาให้ The World มาเลยเขาบอกว่าคุณไม่ต้องไปสนใจอะไรนะให้คุณเนี่ยเดินทางไปเปิดหูเปิดตาให้มันกว้างๆคุณจะได้เห็นในสิ่งแง่มุมต่างๆดูอะไรเนี่ยก็ดูให้มันรอบโลกอย่าดูแค่อยู่กลุ่มเดียวมองอะไรเนี่ยมองออกไปข้างนอกบ้างมองออกไปนอกเมืองเรามั่งนอกประเทศเรามั่งว่าต่างประเทศเนี่ยเขามีอะไรดูเขามีอะไรที่มันพัฒนาไปไหนแล้วแล้วเขามองเรามาว่าอย่างไรอย่างเงี้ยค่ะอย่ามองแต่ในกลุ่มเล็กๆของตัวเองอะนะคะว่าหุ้ยเนี่ยมันแย่แล้วใช่ค่ะคุณอยู่ในกลุ่มแย่คุณเลยรู้สึกว่ามันแย่มันต่างกันตรงที่เราอยู่ไงฮะแล้วเราก็เปิดช่องต่างๆเยอะแยะไปหมดนะคะเราก็สามารถเข้าไปดูนอกประเทศเราอะได้นะคะไม่ใช่ว่าเราจะต้องมานั่งดักดานดูแต่ไอของที่เขาบังคับให้เราดูอย่างเงี้ยเราก็ไม่ดูไม่จำเป็นนี่คะคนเราเรามีสิทธิ์นี่ไงเขาเรียกสิทธิเสรีภาพที่เราจะมองอะไรก็ได้และนำสิ่งที่ดีๆเนี่ยนะคะเข้ามาพัฒนาในประเทศไทยของเราในเมืองของเรานะคะในบ้านของเราเริ่มจากตัวเราก่อนตอนนี้คุณเป็นอะไรอยู่และตอนนี้คุณมีอะไรข้างๆตัวคุณมั่งที่กำลังจะทำให้มันเกิดพัฒนาขึ้นมานะคะเพราะเรายัง confirm เหมือนเดิมนะคะว่า เมืองไทยเราไปรอด ประเทศไทยเราไปรอดไปอย่างดีด้วย แล้วไปอย่างมีเงินมีทองด้วยไม่ได้ไปอย่างยากจนด้วย แต่ก็จะมีส่วนนะคะ ผู้ที่เสียประโยชน์เท่านั้นเองที่จะต้องออกมาหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่มีกินละ มันเป็นเรื่องธรรมชาติเราพูดไว้หมดแล้วนะคะ ต้องไปหาฟังเอาเอง ต่อไปนะคะสิ่งที่เขาคิดอยู่ในใจเนี่ย ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ ฉันเนี่ยจะมีความสุขมากๆเลย ฉันจะไปเฉลิมฉลองเลยนะ เอาล่ะฉันจะสามัคคีกับคนในบ้านฉันเนี่ย ให้มันมากๆเลย ใช่ค่ะ เราเริ่มจากการสามัคคีกับคนในบ้านเราก่อน เราต้องมีความสุขกับคนในบ้านเรา แล้วเราก็แบ่งปันออกข้างนอกเนี่ยค่ะ คือเริ่มจากเล็กไปหาใหญ่ ค่อยๆขยายไงคะ ชาวราศีมิถุนเนี่ย ต้นชีวิตเขาอาจจะเจริญรุ่งเรืองมาก่อนนะคะ แล้วก็มาตกอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้กำลังอยู่ในสภาวะโดนหักหลัง โดนหลอกลวง โดนคิดไม่ซื่อ ถ้าคุณไม่ได้อยู่ในจังหวะที่เราพูดเนี่ยก็ไม่ใช่คุณนะคะ ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ แล้วไม่ต้องเม้นข้างล่างกันหรอกนะคะว่าโอ้ไม่ดูแล้วเราไม่ได้บังคับเลยนะคะว่าโอ้ใครจะดูล่ะก็ดูไม่ดูก็ไม่ได้ว่าอะไรฮะเราก็ยังคงทำอยู่ เราไม่ต้องการเอาพิมพ์เสนไปแลกกับเกลือ เข้าใจนะคะ ต่อไปนะคะ บทสรุปคุณได้1ถ้วยมาชีวิตคุณจะมีจุดเริ่มต้นที่ดี แล้วก็ความคิดใหม่ๆ ชีวิตคุณจะมีสิ่ง Amazing และได้ใช้ชีวิตอย่างอิสระเสรีภาพเต็มพิกัดของคุณเลย ความสุขจะกลับมาอีกครั้ง สุขจริงๆด้วยนะคะ สุขจากความสามัคคี สุขจากการปรองดอง คุณต้องปลดปล่อยพันธนาการของคุณเอง คุณต้องรู้จักนะคะ ว่าตอนนี้คุณติดอะไรอยู่ คุณทำอะไรอยู่ แค่เปลี่ยนความคิดชีวิตคุณก็เปลี่ยน ตอนนี้คุณคิดอะไรอะถ้าคุณคิดดี สิ่งดีๆมันจะต้องบังเกิด แต่ถ้าคุณคิดไม่ดี สิ่งไม่ดีมันก็จะเกิดกับคุณ คุณเปลี่ยนตัวคุณหรือเปล่าล่ะคะ เอาล่ะ แล้วจริงๆแล้วมันเปลี่ยนไหม ถามจริงๆเหอะ จริงๆมันเปลี่ยน เพราะว่าเนี่ยค่ะ ไพ่มันขึ้นว่าเนี่ยเขาจะเปลี่ยนจากตัวที่เขาโดนหักหลัง โดนหลอก โดนลวงนะ เขาจะเปลี่ยนไปคิดดีทำดี เพราะว่าเขาคิดอยู่ในใจแล้วว่าถ้าเกิดเขาสามัคคีแล้วมันสำเร็จเนี่ย เขาก็จะทำสิ่งนั้นเหมือนกัน เขาจะไม่ทำในสิ่งที่มันเหมือนเมื่อแต่ก่อนที่เขาทำมาละ เขาจะเปลี่ยนความคิดของเขาเองนะฮะ ชาวราศีมิถุนเนี่ย คุณลองเอาไปปรับใช้กับชีวิตของคุณนะคะ ชาวราศีมิถุน กราบขอบพระคุณดวงชะตาของชาวราศีมิถุนเป็นอย่างสูงนะคะ คำใดในคลิปไม่สุภาพออร่ากราบขออภัยด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ